ชาดก คือเรื่องราวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในขณะที่ยังทรงเป็นพระโพธิสัตว์ ได้ทรงเวียนว่ายตายเกิดเพื่อบำเพ็ญบารมีธรรม เรื่องราวเหล่านี้เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงเวียนว่ายตายเกิดด้วยพระองค์เอง ทุกเรื่องราวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงนำมาแสดง ล้วนมีประโยชน์แก่สัตว์ทั้งหลาย ที่มีสติสัมปชัญญะและพิจารณาด้วยตนเอง ให้ได้ประโยชน์ทั้งโลกนี้และปรโลก เรื่อง นางพุทธเวณี ในครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทรงปรินิพพานไปแล้ว ในกาลต่อมา มีเศรษฐีผู้มั่งคั่งคนหนึ่ง ในกรุงปาตลีบุตร ผู้มีทรัพย์สินถึง แปดสิบเจ็ด โกฏ เศรษฐีผู้นั้นมีบุตรีนามว่าพุทธเวณีอายุเพียงเจ็ดปี เมื่อบิดามารดาเสียชีวิตลง นางก็อยู่ตัวคนเดียวกับหมู่ญาติทรัพย์สมบัติทั้งหมด ตกอยู่ในความดูแลของนาง นางพุทธเวณีนั้นเป็นหญิงที่งดงามประดุจเทพธิดาอัปสร ครั้นเมื่ออายุครบ สิบหก ปี เจ้านายขุนนาง และบุรุษผู้สูงศักดิ์ ทั้งหลายต่างพากันมาสู่ขอ แต่ด้วยเป็นผู้มีบุญบารมีสูง นางจึงไม่ปรารถนา ที่จะมีคู่ครอง นางมุ่งแต่จะทำทานรักษาศีลและประพฤติปฏิบัติธรรม เพียงอย่างเดียว วันหนึ่ง มีพ่อค้าขายม้าจากทิศอุดรนำมาหลายตัวมาขายในกรุงปาตลีบุตรและได้มาพักในโรงทานของนาง เมื่อได้เห็นกิริยามารยาท และคุณสมบัติของนาง พ่อค้าผู้นั้นเกิดความรักและเอ็นดูนางประหนึ่งลูกสาวแท้ๆ จึงขอรับนางเป็นบุตรบุญธรรม ซึ่งนางก็ตอบตกลง พ่อค้าผู้เป็นบิดาบุญธรรม ได้มอบม้าชื่อสินธพะ ให้แก่นาง นางจึงรักม้าตัวนั้นประหนึ่งบุตรแท้ๆ ดูแลเอาใจใส่ม้าตัวนั้นเป็นอย่างดีม้าก็มีความรักและเคารพ นางเหมือนมารดา วันหนึ่ง นางพุทธเวณีทราบว่าม้าตัวนี้ มีฤทธิ์สามารถบินไป ในอากาศได้ นางจึงคิดว่า เป็น โอกาสดีที่จะเดินทางไปสักการะต้นศรีมหาโพธิ์ ซึ่ง เป็นสิ่ง ที่นางปรารถนา มานานแล้ว นางได้เตรียมพวงมาลัย ทองคำเครื่องหอมและของบูชาอื่นๆ อย่างครบครัน จากนั้น ได้นำสิ่งของทั้งหมดมาผูกมัดอย่างดีและพูดกับม้าว่า ลูกรักช่วยพาแม่ไปสักการะต้นศรีมหาโพธิ์ด้วยเถิด เมื่อม้าได้ยินดังนั้นก็ยอมให้นางขึ้นขี่หลังและบินตรงไปยังต้นศรีมหาโพธิ์ด้วยความรวดเร็ว เมื่อไปถึงนางพุทธเวณีได้นำของบูชาไปถวายต้นศรีมหาโพธิ์และกล่าวขอให้พระสงฆ์ผู้ดูแลต้นศรีมหาโพธิ์ช่วยเก็บรักษาเครื่องสักการะเหล่านั้นไว้ จากนั้น นางก็มักจะขี่ม้าไปถวายบูชาและทำความสะอาดบริเวณ โคนต้นศรีมหาโพธิ์เป็นประจำ วันหนึ่ง พระราชาแห่งกรุงปาตลีบุตร ทราบข่าวว่านางพุทธเวณีขี่ม้าไปสักการต้นศรีมหาโพธิ์ทุกวันจึงส่งเหล่าอำมาตย์ไปดักจับตัว นางเพื่อนำมาทำพิธีอภิเษก ให้เป็นอัครม เหสี ในวันนั้นเอง เมื่อพระเถระผู้เป็นพระอรหันต์ ทราบถึงเหตุการณ์ที่อำมาตย์จะมาดักจับนาง จึงเตือนนางว่า จงระมัดระวังตัวเมื่อกลับไปอย่าได้ประมาท ขณะเดินทางกลับ เมื่อถึงกลางทางเหล่าอำมาตย์ได้ส่งเสียงตะโกน ดังลั่นจนทำให้ม้าตกใจ และบินขึ้นสู่ท้องฟ้านางพุทธเวณีพลัดตกจากหลัง ม้าด้วยความตกใจ นางร้องเรียกม้าด้วยเสียงสั่นเครือว่า ลูกรักของแม่ได้โปรดช่วยแม่ด้วยเถิด เมื่อม้าสินธพะเห็นว่านางตกจากหลัง ก็รีบบินกลับลงมารับนางขึ้นขี่หลังอีกครั้งโดยไม่ให้ตกถึงพื้น แล้วพานางกลับไปยังบ้านของตนเองอย่างปลอดภัย หลังจากเหตุการณ์นั้น นางพุทธเวณีได้ใช้ทรัพย์สินทั้งหมดในการสร้างบุญกุศล จนทรัพย์ แปดสิบเจ็ด โกฏิหมดสิ้นและเมื่อสิ้นอายุขัย นางได้ไปบังเกิด ในสวรรค์เสวยสุขทิพย์ตลอด กาล ก็จบแล้วนะคะขอขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ